สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับสองพี่น้องคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งข้าวพี่น้อง พี่ค่ะ ข้าวมันก็ออกฮวงเบิดอะพี่น้องเอ้ย จะเป็นง่า ปะ สาวเถายืนยังอยู่ห่ะ ข้าวออกฮวงเบิดแล้ว ยืนยังอยู่ห่ะ ว้าว
สบายดีพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งข้าวเนาะ ข้าวถอกว่าดะพี่น้องเอ้ย
ไป
ดีใจแฮงสิได้เกี่ยวนำเขาล่ะ ว่าข้างนาเขาเกี่ยวเบิดล่ะ ยังแต่นาสาวเถาบ่ทันเกี่ยว
ว้าว จะคือแต่งตัวงามแท้มื้อนี้
หมวยอารมณ์ดีเนาะมื้อนี้เนาะ
เขากับบรรยากาศคักแท้บาดนี้ โอ้ย
พี่น้อง พาเลาะเบิ่งไฮ่เบิ่งนาสาวเถา
ไปย่าง
โอ้ โอ้ โอ้
<laughs> มันยังกับต่อตอด
เกือบต่อตอดพี่น้องเอ้ย บือมาข้างหูโลด
ว้าว จะเป็นสุดกับเขากับบรรยากาศท่งห้องท่งนาเนาะ สุด <laughs> โอ้ย จะเป็นผู้งามปัว ปีหน้ามันนี่ติ
ม่วนนำกันเด้อพี่น้อง ไป มื้อนี้อารมณ์ดี ไป
ไปย่าง
สาวเถาสิพาเลาะท่ง ไป ไป ไป
ข้าวก็งามงามเนาะ
ข้าวนี่
อุ้ย พี่น้องเอ้ย ปัว งามอีหลี อีกประมาณ 2 อาทิตย์นี่ก็ได้เกี่ยวได้พี่น้องเอ้ย ปัว โอ้ย
สิได้เกี่ยวนำเขาแล้ว
ดีใจบ่สิได้เกี่ยว
ดีใจ ดีใจ นาตัวเองเฮ็ดเองเนาะ เกี่ยวเอง ดำเองพี่น้อง สาวเถาก็ดีใจคักบาดนี้
มาเด้อ
มาเบิ่งข้าวนำสาวเถาเด้อพี่น้อง บ่มีหยังได้มื้อนี้ บ่มีหยังได้ พามาเบิ่งข้าวสาวเถามื้อนี้
อ้าว
นี่แหละความสุขของสาวเถาพี่น้อง เห็นข้าวสิพอเกี่ยวแล้วก็ดีใจนี่ ชีวิตของสาวเถาประจำวัน บ่มีหยังดอก อยู่แต่ไฮ่แต่นานี่แหละพี่น้องเอ้ย <laughs> ม่วนแฮงมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งดีบ่
เบิ่งเลยเด้ มื้อเช้านี่มันบ่มี
มาถือดีบ่จัก แม่แต่ แด
<laughs> สั่นเลย
เชอะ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  สิได้เกี่ยวเขาน้ำเขาแล้วพี่น้อง แต่เด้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 เจ็ดเจ็ด ไป นั่นเรื่องแหละ เรื่องแล้ว
สุกบ่ทอกันเนาะ
ออกก่อนได้นี่
ตัวเหลืองก็เหลือง ตัวพ่อเหมาก็พ่อเหมา
งามบ่พี่น้องงามบ่
คนหรือเขา
ฮะ
คนหรือเขางาม
ทั้งเขาทั้งคน
ว่าก็งามไปนำกันเบิดนั่นแหละเนาะคนก็งามเขาก็งาม
งามอยู่บ่ ทั้งคนงามก็คอมเมนต์มาเด้อ <laughs> ทั้งเขางามก็คอมเมนต์มา ไป ไปต่อ หน้าสาวเฒ่าทงใหญ่เติบเด้อพี่น้องเอ้ย เกี่ยวสองคนผัวเมียนี่ห่วยพิษกันเด้ออีดอก
<laughs> แม่นผิดกันยอดกันได้เข้าได้ได้ผิดกันยอดเมื่อย สุดจากกับเขาก็บรรยากาศแต่แท้เนาะ
เชิดเชิดเชิด จิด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  โอ้โอ้ โอ้
<laughs> เด็กว่าแต่นี่ก็ตื่นได้เว้ย
บ่มีไฟดอกมื้อนี้ยาน
ม่วน
ไปไปไป
มื้อนี้เป็นมื้อปลดปล่อย
มื้อนี้สาวเฒ่าสิมา สั่นไข่เข่าพี่น้อง สั่นไข่เข่า
มันย่างในถุงค่ะ ผ้าย่างในถุงค่ะ
ถุงนี่บ่ โอ้ยอุปกรณ์พี่น้องเอ้ยอุปกรณ์ มีค้อน ตอก
<laughs>
กระปุยอะพี่น้องเอ้ย ป้องกันไว้ย่านผู้ว่ามากลุ่มสาวเฒ่าอยู่หน้าผู้เดียวเนาะ หวังถือไว้
ก็มีอย่างอีกนี่
มี อิหยังนอนี่มีด
โอ
กับมีด้น้ำนี่
ปฏิโท
มีดกับคอ
โอ้
ป้องกัน ย่านผู้บ่าวมาหาพี่น้อง
ปานนั้นเนาะ
อยู่หน้าผู้เดียวเนาะ ยังผู้งามสาว
เอ้ยก็แม่นแล้วเนาะ
เจอเขามากลุ่ม
ผู้งามผู้หนึ่งพวก เขามาหาเฮ็ดจังไดล่ะบาดนี้
ไปไปเด้อตัวนี้บ่ได้บ้าเด้อพี่น้อง ก็บอกสมอนี่ ของบาง
บางๆสาวเฒ่า
ของบางเสาเฒ่านี่ บางๆก็ครบเด่นนี่ พี่น้องเด้อไป
ครบปิดน้ำไม่เวตี้ครบนี่อะไรก็ครบอ่ะ
พาดพาดไหมฮะ สมองยัง บ่แซ่บบ่แซ่บ
เป็นเพิ่นม่วนเนาะชีวิตเพิ่น
พาด
อยู่กับนากับไร่ก็มีความสุขได้เนาะสาวเฒ่า
สิได้พี่น้องเอ้ย ชีวิตประจำบ้านสาวเฒ่า บ่อยู่ หน้าก็แม่นเลี้ยงควาย ควายก็ผูกจ่องอยู่พุ่นพี่น้องเอ้ยมันไปเคียน มันต้องมาเลาะเบิ่งเขาเบิ่งน้ำนี่ล่ะ เก็บไปเรื่อยซะ
มันมันเนาะ ดูออกมันมัน
โอ้ เขา น้ำบ่พี่น้อง น้ำสาวเขา
เขาได้งามเพราะว่าเป็นคนงาม มันแดดเนาะมันก็สิเป็นมั่วๆ มันสั่นมันยังก็ขอโทษขออภัยหลายเด้อ มือก็บ่นิ่งพี่น้องเอ้ย
มั่ว บ้านของหนี ไปพี่น้องไป พาไปทางฝุ่นละทางคงฝุ่น
คนมาคนมา
ฮะ
คนมา คนมาคนมา ไม่ใช่ไปดิยังอยู่หัน ฮะ ไปดิยังอยู่ห่ะ โอ้ยผู้งามผู้หนึ่งจะไปอายไปอีสะ ตาย
เขาหนี้เดี๋ยวบอก
ยังแล้วนอนดิ
ผีเก็บให้แง่
ฮะ
ผีเก็บให้แง่
ผู้งามผู้หนึ่งจะไปอายเฮ็ดหยัง
แง่ก็บ่มีซ้ำพี่น้องเอ้ย
ไปแล้ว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 
ไป
ฮะ ไปเด้อดิ
ไปทางไหนล่ะ
หืม ไปเด้เขาป่าเขาทง
ว้าย ใจสั่นเบิดพี่น้องเอ้ย อายเขา เขาสิว่าเป็นบ้าพี่น้อง
กูมือนี่ก็เป็นบ้าแล้วยืนยันเข้ามาเป็นบ้าถอน
หมดแล้วก็เห็นในคลิปเพราะว่าได้เบ่ย เห็นตัวจริงนี่ติ
อ้าวกะชี
เข้าไปแล้วเด้อบ่
ไปเดียว ปูนย่างเขาป่าผม
ไปไปไป ก็จิก็จบ คลิปสำลีเนาะพี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ส่องสาว อย่าง <laughs> ให้ส่องสองพี่น้องในเด้อ
งานเลย
พี่น้องเอ้ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแน่
เป็นกำลังใจเนาะ
เป็นกำลังใจให้สาวเถาในเด้อ สบายดี ฮะ ให้บกดสาวเถายิ่งเลยพี่น้อง